Seafood from Norway เดินสายสู่ขอนแก่นกับแคมเปญ Norwegian Thai Taste วัตถุดิบอันล้ำค่าสู่อาหารไทย 4 ภาค ณ ร้านเฮือนคำนาง จังหวัดขอนแก่น ภายใต้แคมเปญ Norwegian Thai Taste วัตถุดิบอันล้ำค่าสู่อาหารไทย 4 ภาค ได้รับเกียรติจาก นางสาวเทเออร์ มาร์ติเนอร์ ออตมัน รักษาการเอกอัครราชทูตนอร์เวย์ประจำประเทศไทยมาร่วมงาน พร้อมกับญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์ พรีเซนเตอร์ของ Seafood from Norway ในประเทศไทย พาร์ทเนอร์ สื่อและอินฟลูเอนเซอร์ท้องถิ่น พร้อมทั้งกิจกรรมโปรโมชั่นในร้านค้าพาร์ทเนอร์ ได้แก่ แมคโคร ท็อป บิ๊กซี โลตัส ฟู้ดแลนด์ และธรรมชาติซีฟู้ดทุกสาขาทั่วประเทศตลอดทั้งเดือนกันยายน 2567 Seafood from Norway สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดของอาหารทะเลที่จับได้ หรือเพาะเลี้ยงในแหล่งน้ำทะเลที่เย็นและใสสะอาดของประเทศนอร์เวย์ ประสบความสำเร็จกับแคมเปญการสื่อสารและการตลาดต่างๆ ในพื้นที่กรุงเทพมาเป็นเวลาหลายปี และถึงเวลาเดินสายมายังจังหวัดขอนแก่นเป็นครั้งแรก เพื่อเปิดตัวแคมเปญ Norwegian Thai Taste วัตถุดิบอันล้ำค่าสู่อาหารไทย 4 ภาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายตลาด พร้อมทั้งร่วมมือกับร้านอาหารท้องถิ่น และร้านค้าพาร์ทเนอร์ทั่วประเทศ ผ่านการผสมผสานอาหารทะเลนอร์เวย์ เช่น แซลมอนนอร์วีเจียนซาบะ และฟยอร์ดเทาเข้ากับอาหารไทยท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาค สำหรับการเดินสายในจังหวัดขอนแก่น Seafood from Norway ได้ร่วมมือกับเฮือนคำนาง ร้านอาหารสไตล์ chef's table ที่นำเสนอศิลปวิทยาการด้านอาหารอีสาน ผ่านพาข้าวหรือสำรับอาหารสุดพิเศษ 6 เมนูที่ผสมผสานอาหารทะเลคุณภาพเยี่ยมชื่อเสียงระดับโลกจากนอร์เวย์ เข้ากับรสชาติความอร่อยของอาหารพื้นถิ่นอีสาน ได้แก่เมี่ยงกลีบบัวน้ำอ้อย กับแซลมอนย่างเกลือสลัดผักพื้นบ้าน กับแซลมอนซอสปลาร้า งาขาวนอร์วีเจียนซาบะต้มใบส้มโมง น้ำพริกนอร์วีเจียนซาบะกับกะหล่ำปีดองน้ำมะพร้าวหลามอ๋อ ฟยอร์ดเทาและฟยอร์ดเทารมควันคู่ตำถั่วมะกอกฝน เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวห่างไฟ โดยเมนูเหล่านี้จะเข้ามาอยู่ในพาข้าวของร้านเฮือนคำนางจนถึงเดือนตุลาคม 2567
It's one of the most important styles of cooking and cuisines in Thailand. So it's a very natural stop for us to come to the culinary capital of the northeast of Thailand, to Khon Kaen.
ตอบนะคะว่าอาหารการที่ได้เลือกขอนแก่นเนี่ยเพราะว่าเป็น ภูมิภาคอยู่ในภูมิภาคอีสานที่มีความสำคัญในด้านอาหารของประเทศไทยค่ะแล้วก็ยังมีความน่าตื่นเต้นน่ารับประทานน่าเดี๋ยวนะขอมีความน่าสนใจนะคะในเรื่องของอาหารที่จะนำอาหารทะเลจากนอร์เวย์เนี่ยเข้าไปผสมผสานด้วยกันค่ะ
Who should I look at when I talk? It's okay? Okay, yeah.
Can look at the camera. And another the second question, what do you think the combination of the Norwegian seafood and Isan cuisine would be like?
So what I think about the Norwegian seafood into Isan cuisine is that you have such a wonderful flavors and taste when it comes to especially all the herbs that you use here, all the edible flowers and herbs that are taking into the cooking. And I think that's a wonderful adding into with the Norwegian seafood, whether it be Norwegian salmon, Norwegian Saba mackerel, or Norwegian fjord trout. So it's a really great combination.
คุณแอนมองว่านะคะการผสมผสานอาหารทะเลจากนอร์เวย์เข้ากับอาหารอีสานเนี่ยทำให้ได้มีได้ลิ้มรสสมุนไพรแล้วก็ผักพื้นบ้านโดยที่มันเข้ากับ <coughs> วัตถุดิบอาหารทะเลจากนอร์เวย์มากๆเลยค่ะแล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วยค่ะ
ให้คุณแอนเชิญชวนให้ชาวอีสานนะคะมาชิมอาหารของนอร์เวย์แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาสนใจมาหาซื้อหรือว่าหารับประทานได้ที่ไหน
Can you invite the Isan people to try Norwegian seafood? Like, how would you invite them?
So I definitely would like everybody to get inspired by this Norwegian salmon and Norwegian seafood Thai taste campaign that we're running, and try to go out there, invite your family, invite your friends to discover how you yourself can cook at home where in the Isan cooking together with Norwegian seafood. It makes for a great, wonderful combination to the palate.
สำหรับแคมเปญ Norwegian Thai Taste นะคะก็อยากเชิญชวนให้ชาวอีสานทุกๆคนนะคะได้มาลิ้มลองอาหารทะเลจากนอร์เวย์ที่ผสมผสานกับเมนูอาหารอีสานนะคะแล้วก็อยากให้ชักชวนเพื่อนๆครอบครัวแล้วก็คนที่รักทุกๆคนได้มาลองกันด้วยค่ะ Where can they find Norwegian seafood, like your partners that they can go to?
So Norwegian seafood you can find in any retailers around the country of Thailand. We're working in this campaign it's a nationwide campaign. So here you can go to Big C, or you can go to Makro, Lotus, Foodland, Thammachart, and Tops. So it's a wide variety, as well as you can also buy it in several restaurants, of course. But you can go to any of these stores and buy fresh Norwegian salmon, Norwegian fjord trout, and Norwegian Saba mackerel, and cook it home in Isan style.
สำหรับแคมเปญ Norwegian Thai Taste นะคะเป็นแคมเปญทั่วประเทศเลยนะคะมีการ partner กับร้านค้าชั้นนำแล้วก็ร้านอาหารในแต่ละภูมิภาคนะคะโดยร้านค้าเนี่ยประกอบไปด้วยทาง Big C Makro Lotus Tops ธรรมชาติซีฟู้ดแล้วก็ Foodland ค่ะก็มีวัตถุดิบอาหารทะเลจากนอร์เวย์ทั้งแซลมอนฟยอร์ทราวแล้วก็ Norwegian Saba ด้วยค่ะ